สวัสดีครับวันนี้พบกับผม DiamondEcraft TV นะวันนี้ก็จะมาเล่น หนึ่ง วี เอส หนึ่ง กับใครไม่รู้นะครับ อ่า แต่ที่เรารู้กูจะเล่นก่อนโอเคไม่อยากพูดมากนะครับวันนี้ นี้ อ่าการตั้งค่ารูปแบบของผมเปลี่ยนไปนะครับผมจะเล่นแบบสามนิ้วนะครับ ตอนแรกๆเล่นแบบปกติอยู่นะครับ นี่ผมเปลี่ยนแล้ว อันนี้มันเล่นง่ายกว่า เล่นง่ายหรือเล่นกูแต่กูเล่นไม่ถนัดอะไร เอาน้อยหนาไป เอาเบิดควันโอ้ยเหี้ย โทษทีนะกูต้องใช้กัดลิ่งนั่นแหละ ต้องซื้อมาจากเซเว่นหน้าอีเลเว่นไม่ใช่ หมดขายตูดอุ้ยไม่ใช่ จะจะตายก็ต้องตายด้วยโอ้ยสัตว์เอ้ย สงสัยคนนี้เก่งวะ แหมเราเราอย่าไปดูถูกเขานะครับ เขาไม่ได้มาดูถูกเรานะครับ <laughs> ยิงยิงมันดิยิงมันดิยิงมันเออได้แล้ว น้อยหนา ระเบิดควัน โอ้ Jesus Christ ตายหาแล้ว กูแหลกจังวะ สงสัยเขารู้ละ เราอยู่นี้อุ้ย เออยิงได้ไงวะ เดี๋ยวเราจะอ้อมเลยดีกว่า ก็มาอยู่ฝั่งนี้โอเค โอ้โหตายเลย เก่งเก่งเก่ง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฮาโลวีน Classic Action ก็ได้เปลี่ยน แบบใหม่นะครับ เรา สงสัยเขาจะ What อ้าวเพื่อนมาเฉย อ้าวอ้าว โอ้ยเฮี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 ย ใช้ปืนพกในตำนานกูดีกว่า อู้ตายหาเลย เทพสไนเทพสไนนี้ คนนี้ก็เป็นนักคนนี้ก็เป็นคนแคสเกมเหมือนกันโอ้โหตายด้วยระเบิด อือหือ ตายห่าเลยกู มันเทพสไนอะ แม่งเล่นสไนเก่ง กูปาทั้งสองรูปแบบอะ เหมือนหัวโอ้ ควยเอ้ย อ้อมกัน แสงสว่างแพรวดาวเฮ้ยเหี้ย อุ้ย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 กูเล่นด้วยกูเล่นแบบนี้มึงเล่นด้วย กูก็เล่นด้วยกูก็เล่นด้วยมึงก็เล่นด้วย เดี๋ยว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  กูมองไม่เห็นเองปาไป เออโอ้โห จะ ตัวนี้ก็อัดอยู่นอกบ้าน ซุ่มยิงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บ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 กูปวดหัวเลยสัสโอ้ตาย โอ้โห เอาต่อเอาต่อ เดี๋ยวไปคลิปหน้า